หนูจะเอาน้องตัวนี้ไปเล่นกับโพนี่
เหนียวไก่ เหนียวไข่ กรอบปะ ไหนดูสิ ว้าว ไก่ชุบแป้งทอดนี่หว่า นุ่มไหมอะ ต้องเคาะดูเหรอ ทำไมต้องเคาะอ่ะ กัดก็รู้ โอ้โห เสียงกรอบ
อย่ากรอบเลย
เออ
อย่ากรอบ
อือหือ มีการเคาะดูด้วยว่ากรอบไหม อืม
สวัสดีค่ะ
ฮัฟฟู ชุดอยู่ไหนพี่ตูนชุดนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวต้อง อยากรู้ว่า
ไหนกัดดูดิ ไก่กรอบ
แปดโมงแล้วลูก ตูนตูนอันตูนตูนดูก่อนนี่แม่